วิชาวิทยาศาสตร์ป.4 มาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบภายนอกของพืชนะคะ ว่ามีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับลักษณะและก็ส่วนประกอบภายนอกของพืชนะคะ ซึ่งลักษณะภายนอกเราเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบนะคะต่างๆของพืชนะคะ ที่อยู่ภายนอกก็คือที่เรามองเห็นเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานที่เกี่ยวข้องกับส่วนประกอบภายนอกของพืชก็คือให้บอกนะคะ ถึงความสำคัญหรือประโยชน์นะคะของส่วนต่างๆเหล่านั้นว่าเขามีความสำคัญยังไง เขาทำหน้าที่อะไร มีประโยชน์อะไรกับพืชนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำงานส่งงานเข้ามาเยอะๆนะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่นะคะสำหรับนะคะคลิปนี้นะคะ ก็มีความรู้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ เด็กๆดูความรู้ท้ายคลิปแล้วก็นำไปตอบนะคะ ในใบงานของคุณครูที่สำคัญ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ เขียนตัวบรรจงให้สวยงามเช่นกันในคำตอบนะคะ เขียนชื่อถ่ายรูปให้ชัดเจนแล้วก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปดูความรู้ท้ายคลิปได้เลยค่ะ